ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องๆก็วันนี้นะครับเนาะก็อยู่กับเกม Roblox นี่นะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะวันนี้พี่ก็จะมาแจกโค้ดนะครับเนาะในส่วนของโค้ดเกมนี้นะครับวงน้องเราก็เป็นด่านนี้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้นะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่ามีหลายคนนะครับเนาะส่งโค้ดให้พี่เยอะมากๆนะครับเพราะว่าพี่ถามเทคนิคไปนะครับเนาะว่ามีโค้ดให้พี่หรือเปล่านะครับเนาะเราก็สอนเทคนิคอะไรหรือเปล่านะครับก็คือขอบคุณมากๆนะครับเนาะที่แบบว่าทักกันมานะครับพี่ก็อ่านทุกคอมเมนต์นะครับเนาะเราก็อ่านทุกแชทนะครับเนาะแล้วก็บางคนนะครับเนาะก็คือมีรหัสในพี่นะครับเนาะก็แบบว่าถ้ามีรหัสนะครับเนาะที่แบบว่าไม่เดือดร้อนตัวเองนะครับเนาะก็คือจะเอาให้พี่นะครับเนาะพี่ก็จะรับนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะส่วนใครที่แบบว่าจะเอารหัสตัวเองให้นะครับวงน้องก็คือไม่ต้องก็ได้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องแล้วก็มีน้องคนนึงครับเนาะบอกพี่มาว่าพี่ผมเอาโค้ดให้นะครับเนาะโค้ดนี้นะครับพี่เอาไปใส่ได้เลย แต่ต้องใส่เลเวล1เท่านั้นนะครับเนาะต้องเป็นตัวละครใหม่เท่านั้นนะครับถึงจะได้เงิน 10M นะครับเนาะ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าตื่นเต้นมากๆนะครับพี่ก็เลยแบบว่าไปสมัคร ID ตัวใหม่เลยนะครับเนาะเพื่อมาใส่โค้ดตัวนี้นะครับเนาะว่าน้องคนนี้นะครับเนาะจะไม่ได้หลอกพี่จริงหรือเปล่านะครับเนาะก็คือแค่เราเข้ามาเล่นใส่โค้ดแล้วได้เงิน 10M แบบนี้หรือว่า 10 ล้านแบบนี้นะครับเนาะก็คือพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าน่าจะคุ้มมากๆเลยนะครับเนาะพี่ก็เลยแบบว่ารีบไปสมัคร ID ตัวใหม่เลยนะครับเนาะเราก็มาเล่นเลยนะครับเนาะแล้วก็นี่นะครับเนาะน้องเขาก็บอกสูตรมานะครับว่าต้องไปสุ่มที่เกาะลิงนะครับเนาะแล้วก็ต้องไปยืนที่แบบว่าตรงที่สุ่มผลปีศาจด้วยนะครับเนาะถึงจะได้นะครับเดี๋ยววันนี้พี่จัดให้ละกันนะครับเนาะเอาเป็นว่าคลิปนี้นะครับก็ใส่โค้ดมาแจกโค้ดด้วยนะครับแล้วก็พี่บอกเลยนะครับเนาะว่ามาทำตามใจ FC ด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะเพราะว่าน้องส่งโค้ดให้เยอะมากๆเลยนะครับเนาะก็พี่ก็ลองใส่ดูแล้วนะครับเนาะในส่วนของโค้ดอื่นนะครับแต่โค้ดเงินพี่ยังไม่ได้ใส่นะครับเพราะว่าพี่จะมาลุ้นพร้อมๆกันเลยนะครับเนาะว่าจะได้จริงหรือเปล่านะครับพี่ก็เลยแบบว่ารีบไปสมัคร ID ตัวใหม่นะครับเนาะแล้วก็จะออกเดินทางไปเกาะลิงเลยนะครับเนาะก็อย่างที่น้องเขาบอกนะครับเนาะว่าจะได้จริงหรือเปล่านะครับเนาะนี่นะครับวงน้องเอ้าทำไมเรือเราไม่ไปนะครับวงน้องก็นี่นะครับเนาะลองใหม่ทีละกันนะครับเนาะโอ้ไปแล้วนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องเดี๋ยวพี่ไปหาเกาะลิงแป๊บนึงก่อนละกันนะครับเนาะก็คุยไปด้วยละกันนะครับเนาะก็คือใครที่แบบว่าอยากแนะนำพี่ยังไงบ้างนะครับก็สามารถแนะนำมาได้นะครับเพราะว่าพี่ก็เป็นมือใหม่นะครับเนาะสำหรับเกมนี้นะครับใครที่แบบว่าอยากให้พี่ลงเกมนี้นะครับเนาะ1อาทิตย์กี่ครั้งนะครับอยากให้พี่ทำเกมนี้นะครับอยากให้พี่ไลฟ์สดเกมนี้หรือว่าอยากให้พี่ทำอะไรเกี่ยวกับเกมนี้นะครับเนาะก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะอ่านทุกคอมเมนต์นะครับเนาะแล้วก็คนไหนอยากให้คำปรึกษาก็บอกมาได้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็ถือว่าพี่ก็เป็นแบบว่าเพิ่งหัดเล่นเลยนะครับเนาะก็เป็นมือใหม่ดีกว่านะครับเนาะเรียกอย่างนี้ดีกว่านะครับเนาะแต่อีกไม่นานนะครับเนาะเดี๋ยวพี่ก็เติมแบบว่าสุ่ม4สุ่ม5อีกแล้วนะครับเนาะไม่รู้อะไรก็คือคนแนะนำมาก็เติมไปมั่วนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะส่วนใครที่แบบว่าพอมีความรู้ก็บอกหน่อยละกันนะครับเนาะพี่จึงจะได้แบบว่าไม่ได้เติมมั่วนะครับเนาะเพราะว่าพี่มีแผนจะเติมอยู่นะครับเนาะแล้วก็เติมหนักด้วยนะครับใครที่แบบว่า อยากได้อะไรนะครับเนาะก็บอกมาได้นะครับถ้าอันไหนพี่ไม่เอานะครับเนาะหรือว่าถ้าอันไหนที่แบบว่ามันซ้ำกันนะครับมีโอกาสซ้ำกันหรือเปล่านะครับเนาะเกมนี้ถ้ามันซ้ำกันเดี๋ยวพี่เอาให้ละกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าทำตามน้องทุกอย่างนะครับเนาะก็คือพี่จะขึ้นมาสุ่มตรงนี้นะครับเนาะนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของนี่เลยนะครับน้องคนนี้นะครับเนาะก็แคปหน้าจอมาให้ดูเลยนะครับเนาะว่าพี่ต้องมาสุ่มตรงนี้นะครับเนาะก็คือสุ่มตรงที่แบบว่าเขามาซื้อผลปีศาจนะครับเนาะนี่เลยนะครับเนาะน่าจะเป็นตรงนี้นะครับเนาะก็น่าจะชัวร์แล้วนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องเดี๋ยวพี่จะเริ่มใส่โค้ดแล้วกันนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของโค้ดนะครับเนาะเงินนะครับวงน้องก็คือ10ล้านเลยนะครับเนาะเรียกได้ว่าเป็นเงินเยอะมากๆเลยนะครับเดี๋ยวพี่จะลองใส่ดูเลยกันนะครับเนาะว่าจะได้จริงหรือเปล่านะครับเนาะถ้าเราเพิ่งสมัครรหัสใหม่นะครับแล้วก็มาใส่นะครับเนาะก็ตอนนี้นะครับเนาะเงินของพี่มีอยู่ที่100นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะมีแค่100เท่านั้นนะครับเนาะแต่พี่ใส่โค้ดนี้ไปนะครับพี่จะเป็นมหาเศรษฐีเลยนะครับเนาะเพราะว่าพี่จะได้ 10M นะครับวงน้องมาลองดูกันแล้วกันนะครับเนาะว่าจะได้จริงหรือเปล่านะครับเนาะตามที่เขาพูดมาหรือเปล่านะครับเนาะก็มีตัว F ตัว U นะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะแล้วก็ DD นะครับเนาะแล้วก็10แบบนี้นะครับเนาะลองไปได้เลยนะครับวงน้อง10ล้านต้องมาแล้วนะครับเนาะกับโค้ดตัวนี้นะครับวงน้องพี่จะจิ้มลองแล้วนะครับเนาะ เรียบร้อยนะครับวงน้องก็คือโดนหลอกมาแล้วนะครับเนาะก็ว่าอยู่นะครับก็คือแบบนี้เลยนะครับวงน้องก็โดนดอกอีกแล้วนะครับวงน้องก็คือได้แค่1เท่านั้นนะครับเนาะก็พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าได้มาแค่1เท่านั้นนะครับเนาะไหนบอกว่า 10M นะครับก็คือเสียใจมากๆนะครับเนาะก็คือโดนหลอกอีกแล้วนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าไม่จริงนะครับวงน้องก็คือได้มาแค่1อันเท่านั้นนะครับเนาะหรือว่าเรียกว่า1เหรียญเลยนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแต่ไม่เป็นไรนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าอย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะถึงน้องคนนี้นะครับเอาโค้ดมาให้พี่ได้ใส่นะครับเนาะก็ขอบคุณมากๆนะครับเนาะอย่างน้อยโค้ดก็ยังใส่ได้นะครับเนาะแล้วก็ได้เงินจริงๆนะครับเนาะแต่อาจจะเวอร์เกินไปนะครับเนาะ10ล้านนะครับวงน้องก็ไม่ได้นะครับเนาะเดี๋ยวพี่แจกโค้ดดีกว่านะครับเนาะก็เป็นโค้ด restack นะครับเนาะโค้ดนี้นะครับก็เป็นทางด้านของโค้ด restack นะครับเนาะใครที่แบบว่าอยากได้โค้ด restack ก็สามารถใส่โค้ดนี้ได้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็23โค้ดนะครับเนาะพี่จะแจกวันนี้ก็คือ20กว่าโค้ดเลยนะครับเนาะถ้าใครอยากได้นะครับเนาะก็คือใส่ได้แน่นอน 100% นะครับเนาะก็โค้ดแรกนะครับก็เป็นทางด้านของโค้ด restack ตัวนี้นะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะถ้าคนไหนอยากใส่ได้อยากได้โค้ดแน่นอนนะครับก็คืออยู่ใต้คลิปพี่เลยนะครับเนาะพี่จะแจกโค้ดนะครับใครที่แบบว่าอยากได้นะครับก็ลงไปเอาได้เลยนะครับเนาะจะอยู่ใต้คลิปนะครับวงน้องพี่แจกถึง23โค้ดนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะใส่ให้ดูนะครับเนาะว่าใส่ได้จริงๆนะครับเนาะแล้วก็ไม่โกหกด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็ใส่แบบนี้ไปได้เลยนะครับเนาะก็ได้มาอีกแล้วนะครับก็เป็นทางด้านของโค้ดคูณ EXP นะครับเนาะสามารถฟาร์มได้ยาวๆเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องเพราะว่าโค้ดนะครับเนาะอยู่ใต้คลิปนะครับสามารถได้ถึง6ชั่วโมงนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับเนาะว่า ฟาร์มวันเดียวนะครับเนาะ level max แน่นอนนะครับน้องก็จะประมาณนี้นะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าอันนี้นะครับเนาะก็มีทางด้านของโค้ดคูณ EXP นะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของโค้ด restack ด้วยนะครับเนาะก็มีโค้ดเงินด้วยนะครับเนาะก็ได้แค่ 2 เท่านั้นนะครับเนาะก็ไม่ได้มากนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็ถือว่าเหมือนโค้ดน้องคนนั้นเลยนะครับเนาะที่แบบว่าส่งให้พี่นะครับเนาะพี่ก็อุตส่าห์ดีใจนะครับเนาะทำไมมาหลอกกันอย่างนี้นะครับวงน้องก็ไม่เป็นไรนะครับเนาะก็ขอบคุณนะครับเนาะที่แบบว่าอย่างน้อยนะครับเนาะก็มาแกล้งกันหรือว่ามาหยอกกันเล่นแบบนี้นะครับเนาะก็ไม่เป็นไรนะครับวงน้องก็ถือว่าอย่างน้อยโค้ดก็ใส่ได้นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะหรือว่าใครที่แบบว่ามีโค้ดดีๆนะครับเนาะอยากแนะนำพี่ก็สามารถส่งให้พี่ได้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะใครที่แบบว่าอยากได้อะไรนะครับเนาะก็บอกมาได้นะครับเนาะก็คือพี่ยังไม่รู้นะครับเนาะว่าแจกให้ยังไงอะไรประมาณไหนนะครับเนาะพี่ก็จะไปศึกษานะครับเนาะหรือว่าเข้ามาใน Discord ก็ได้นะครับเนาะแล้วก็มาคุยด้วยกันมาเล่นเซิร์ฟเดียวกันนะครับเนาะก็ตอนนี้นะครับเนาะพี่อยู่ในโลกหนึ่งนะครับเนาะยังไม่ได้ไปโลกอื่นเลยนะครับเนาะก็รหัสหลักพี่นะครับเนาะก็เวลตอนนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ 76 นะครับเนาะก็คือไม่ถึง 100 ด้วยซ้ำนะครับเนาะเลเวลของพี่นะครับน้องพี่ก็แบบว่าอยากได้เลเวล max นะครับเนาะก็คือแบบว่าไปหาร้านไหนนะครับเนาะก็คือแบบว่าไม่ค่อยเชื่อใจได้เลยนะครับเนาะก็คือแบบว่าใครมีร้านดีๆนะครับเนาะหรือว่าใครมีรหัสดีๆนะครับเนาะก็แนะนำพี่ด้วยละกันนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงเนาะเพราะว่าพี่อยากได้เลเวล max นะครับเนาะในส่วนของเกมตัวนี้นะครับพี่ก็จะหาร้านดีๆละกันนะครับเนาะเพื่อมารีวิวนะครับเนาะหรือว่าหารหัสลดโหดละกันนะครับเนาะก็อาจจะขอโทษด้วยละกันนะครับเนาะที่แบบว่าไม่ได้ศึกษามากนะครับเนาะก็คืออย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะถ้ามันยากก็คือใช้เงินแก้ปัญหานะครับเนาะก็เติมเอานะครับน้องหรือว่าซื้อรหัสเลยละกันนะครับเนาะก็เดี๋ยวพี่จะไปหาซื้อรหัสละกันนะครับเนาะเพื่อได้เล่นกับน้องๆนะครับเพราะว่าหลายๆคนนะครับก็คือเลเวลประมาณ 4-500 ทั้งหมดแล้วนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะไปหารหัสดีๆละกันนะครับเนาะหรือว่าใครมีรหัสดีๆก็แนะนำมาได้ละกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะโค้ดของพี่นะครับถ้าใครอยากได้หรือว่าถ้าใครสนใจนะครับเนาะแจ้งให้ฟรีๆอยู่ใต้คลิปนะครับเนาะก็ 23 โค้ดนะครับเรียกได้ว่าใส่ได้เกือบทุกโค้ดนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็ถือว่าวันนี้นะครับเนาะพี่ก็มาทำตาม FC นะครับเนาะหรือว่าทำตามคนดูบอกนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแต่ก็โดนหลอกนะครับวงน้องก็ไม่เป็นไรนะครับเนาะก็สามารถทำแบบนี้ได้นะครับวงน้องก็คือทำมาแกล้งพี่ได้นะครับเนาะหรือว่ามาหยอกๆกันเล่นแบบนี้ก็ได้นะครับเนาะเพื่อไม่ให้แบบว่าเป็นการเหงานะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็ทำให้พี่นะครับเนาะมีคลิปได้ทำด้วยนะครับก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่ามีอะไรดีๆนะครับเนาะก็มาแชร์ต่อกันด้วยละกันนะครับเนาะก็คือวันนี้นะครับวงน้องพี่ก็มาแจกโค้ดให้นะครับก็เป็นทางด้านของโค้ดนะครับเนาะที่แบบว่า restack นะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของโค้ดนะครับเนาะที่แบบว่าบวก EXP นะครับเนาะหรือว่าคูณ EXP คูณ2นะครับเนาะก็เยอะแยะมากมายนะครับเนาะก็อยู่ใต้คลิปใครที่แบบว่าอยากได้ก็สามารถลงไปเอาใต้คลิปนะครับเนาะส่วนใครนะครับที่แบบว่าเป็นมือใหม่นะครับเนาะก็คือมาเล่นไปด้วยกันนะครับเนาะถ้าใครนะครับที่แบบว่าเป็นมือใหม่นะครับเนาะหรือว่าถ้าใครคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่า อยากได้นะครับเนาะในส่วนของรหัสของพี่นะครับเนาะก็คือไม่ใช่อยากได้รหัสนะครับก็คืออยากได้ในส่วนของชื่อของพี่นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะสำหรับชื่อของพี่นะครับวงน้องก็คืออย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะก็เป็นชื่อช่องพี่เลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องก็เป็นช่อง YouTube เลยนะครับเนาะก็จะเป็นชื่อนั้นเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวพี่จะขึ้นให้ดูแล้วกันนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของชื่อตัวนี้นะครับเนาะนี่เลยนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นทางด้านของชื่อพี่นะครับใครที่แบบว่าอยาก add มาเล่นด้วยนะครับเนาะก็สามารถ add มาได้นะครับเนาะก็อยู่ในโลกหนึ่งนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของชื่อพี่นะครับเนาะที่แบบว่าสามารถ add มาเล่นได้นะครับก็เป็นรหัสหลักนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับนี้นะครับวงน้องก็ถือว่าคลิปของพี่ก็จบไปประมาณนี้นะครับใครที่แบบว่าเข้ามาแล้วนะครับเนาะยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันนะครับคนละหนึ่งทีเท่านั้นนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับวงน้องไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับก็เป็นทางด้านของคลิปวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับบ๊ายบาย